สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ วันนี้เรามาลอยกระทงกันที่ปาย นะครับ
ใช่แล้ว
ปีหกสี่ ก็ด้านหลังนู้นเห็นไหม
สวย
นี่มันมีปล่อยโคมด้วย
ใช่ค่ะ โคมปล่อยโคม
เป็นสายเลย วันนี้เราสองคนไม่มีกระทงนะครับ เราก็อธิษฐาน กับพระแม่คงคาเฉยๆนะครับเพื่อเป็นการลดขยะ โอ้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งขยับเข้ามา
<laughs> สวยอ่ะ สวยมากเลย ข้างล่างก็สวยเพราะว่าเขาลอยในน้ำกันด้วยไง
<laughs> ใช่ทางนี้
มีอยู่หลายท่าด้วยนะจะบอกให้ นี่ฝั่งนี้ก็ท่าหนึ่ง เห็นแล้ว แวบเห็นแล้ว
<laughs> นี่อยู่ตรงสะพาน
ใช่ตรงสะพาน
สะพาน
ตรงคนก็พอปล่อยแต่ก็ใส่แมสกันอยู่นะ อยากข้ามไปฝั่งนู้น
โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน
นั่นน่ะรถเยอะ
โอเค แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
โอ้รถเยอะมาก
เดี๋ยวพูดดีสัตว์เดี๋ยวกูโดน
นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องจับมือก่อนนะ
โอ้ยรถเป็นสายเลย
เราเป็นสายเหมือนกระทงวะ อะไรวะ
เลย
ระหว่างนี้ก็
ชมบรรยากาศข้างบน
นู่น มายัง
เอาแล้วนะ
พร้อมโหโคตรตื่นเต้น รถเยอะจริงรถเยอะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วเขาปล่อยให้รถผ่านเลยมันก็เลยแบบวุ่นวายนิดนึง
ตรงนั้นเขาจะเป็นที่จอดรถ
อืม เยอะมากคนเยอะมากทีนี้ถือว่าคนเยอะ กัน ลุย
อุ้ยเขามีคนเยอะ ฝั่งนู้นเขาจะปล่อยโคมด้วย
ผมด้วย กำลังลอยขึ้นเลย
แล้วฝั่งเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่าตรงน้ำอ่ะ มันเหมือนแบบ น้ำมันแห้งใช่ไหมคะ น้ำมันแห้งแล้วมันก็มีสันพวกหัวพวกหินน่ะ เป็นกองแล้วเขาก็แบบเดินลงมาลอยอยู่ตรงกลางแม่น้ำปายได้เลย
แถวนู้น ตรงนี้
ไปไหนคะ
ก็เดี๋ยวชื่นชมบรรยากาศสักครู่
ใช่
เป็นปีที่ดีนะครับถือเป็นปีที่ดีเพราะว่าเป็นหลังจากโควิดก็เพิ่งได้มาเที่ยวกัน
ใช่
แล้วก็เลือกที่จะมาปายด้วย
วัน แล้วปีนี้เป็นวันเกิดขอด้วย
Happy Birthday นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
จุบุจุบุ
เดี๋ยวพูดจะพูด